จรปิดด้วย ถูกต้องค่ะนะคะสูญเสียมูลค่าทรัพย์สินมูลค่าไปกว่า สิบ ล้านบาทนะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณณวัฒน์เนี่ยหอบเอาไปค่ะหอบหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เอาไปให้ตำรวจนะคะได้ดูกันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะตามจับตัวคนร้าย ถือว่าเป็นมืออาชีพสำหรับคนร้ายคนนี้ค่ะ เพราะดูจากภาพที่เห็น
เขาไม่ขึ้นบันไดนะ
เวลาขึ้นบันไดเขาไม่ขึ้นบันไดดีๆ
ราว
ปีนขึ้นไปค่ะ ตามราวบันไดนะคะ แล้วก็เป็นการพรางตัวอย่างชัดเจน ภาพที่เห็นตั้งแต่หน้าบ้านมาเลยนะคะ คือมีรถคันหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้าน
ซ้ายเนี่ยจ้ะ
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ปีนเข้ามาทางรั้วข้างบ้านหลังจากนั้นปีนเข้ามาทางหน้าต่างห้องน้ำนะคะ
นี่ล่ะหลังนี่ล่ะจ้ะมันอยู่บ่ มันไปงาน
แล้วก็ออกมาชั้นอื่นยังไม่สนใจอะไรเลย ขึ้นไปชั้นสองเลยนะคะด้วยการปีนขึ้นไปอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ไปเปิดห้องประตูห้องน้ำ
เขาก็แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมาที่ชั้นสอง
ไม่หา
ดูเหมือนจะคุ้นเคย
แม่ขี้อวด
นะคะ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างภาพปรากฏแบบนี้รวมไปถึงหลังจากนั้น
เปิดประตูข้างบน เปิดข้างบนเออไปเอาไปเลย
ก็เดินเข้าไปในห้องคุณณวัฒน์เลยเพราะว่าห้องนั้นเนี่ยไม่ได้ปิดประตูเอาไว้ ก็ไปเอาทรัพย์สินต่างๆนะคะ ทองรูปพรรณที่ได้มาจากคุณแม่น้ำหนักกว่า ห้าสิบ บาทแหวนทองล้อมเพชร